ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านไม่ว่าชีวิตของคุณโยมนั้นจะผ่านเรื่องอะไรร้ายๆมาก็ตามนะ ขอให้เราเนี่ยยืนหยัดแล้วก็ผ่านพ้นปัญหานั้นๆไปได้ด้วยความอดทน และสติปัญญาของตัวเรานะ การที่เรานั้นมีความอดทนเป็นที่ตั้ง แล้วใช้เวลาใช้สติปัญญาใช้กำลังใจในการเยียวยาแล้ว มันจะค่อยๆผ่านพ้นไปนะ ร้ายมันเข้ามาได้ร้ายมันก็ออกไปได้แต่ถ้าเกิดล้มอยู่ตรงนั้นไม่ยอมลุกขึ้นมามันก็เป็นผักใช่ไหม ดังนั้นแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เราขอให้การสร้างกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะถ้าเราสร้างกำลังใจไว้ทุกเมื่อด้วยการทำสมาธินะ กำลังใจนี้จะส่งผลให้กับชีวิตเราให้ผ่านพ้นสิ่งต่างๆไปได้การที่เราตั้งมั่นใจไว้ดีนะด้วยการฝึกฝนเนี่ยนะ มันจะไม่มีความอ่อนไหวไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคใดๆแล้วมันจะผ่านพ้นไปได้นะพร้อมกับเวลาที่มันผ่านพ้นไปนะไอ้เรื่องร้ายๆมันเป็นเพียงแค่ในอดีตมันจะผุดขึ้นมาก็ช่างมันไปเราจะบอกตัวเองว่าอนาคตมันต้องดีกว่านี้เราจะอยู่กับปัจจุบันให้มันดีที่สุดปัจจุบันนี้ณขณะนี้เราจะทำให้ดีกายเราต้องแข็งแรงใจเราต้องแข็งแรงเราจะดูแลกายใจเราณวินาทีนี้และวินาทีต่อๆไปไม่ว่าอะไรจะเจอเรื่องอะไรที่ร้ายๆก็ตามเราจะผ่านมันไปด้วยดีนะด้วยกำลังใจด้วยกายใจที่แข็งแรงอดทนไว้โยมแล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป เวลามันจะรักษาเรานะแต่เวลานี้จงทำมันให้ดีที่สุดและต่อๆไปจงทำให้มันดีที่สุดสมาธิช่วยได้นะโยมนะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร